สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน CookieLand Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อค่าพลังของคุกกี้ในปี สองพันยี่สิบหก กันนะครับ นี่เลย ไอตัวเลขแบบนี้ไอหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าอะไรบ้างที่มีผลต่ออันนี้ และจะเพิ่มยังไง เพิ่มได้มากขนาดไหนนะครับ ไปลองดูกัน โอเค ปัจจัยแรกสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลเวลคุกกี้และก็เลเวล skill นะครับ นี่เลย ถ้าเราอัพเลเวลตัน พลังก็จะขึ้นมาได้ max สูงสุดของณเวลานั้นนะครับ แล้วก็ผง skill ก็จะมีผลต่อค่าพลังเช่นเดียวกันเลเวล skill เยอะค่าพลังเนี่ยมันจะมีการปรับลำดับของเปอร์เซ็นต์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นอัพนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่นะครับท็อปปิ้งแล้วก็ทาร์ตในปัจจุบันสำหรับท็อปปิ้งนะครับจะเป็นส่วนที่เสริมให้เราเนี่ยได้เห็นค่าพลังที่แท้จริงของเขานะครับนี่เดี๋ยวผมลองใส่เซตนี้ให้ดู ลองใส่แบบชิ้นเดียวนะ และลองถอดเห็นไหมพอปรับเป็นชิ้นเดียว ค่าพลังจากหนึ่งล้านสามแสนเมื่อกี้มันกลายเป็นนี่นะครับ นี่นะลองดูเห็นความแตกต่าง เหลือแค่เก้าแสนดังนั้นท็อปปิ้งจะค่อนข้างมีผลนะ แต่ท็อปปิ้งเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ถ้าเป็นจำพวกโจมตีหรือ cool time เนี่ยค่าพลังจะค่อนข้างสูง สูงกว่าพวกลดความเสียหายอะไรพวกนี้เออมันก็ตาม step ชัดเจน แต่ว่าบางทีก็ไม่เสมอไปนะ แล้วแต่ว่าบางคนเขาจะเซตยังไงนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ทาร์ตก็เช่นเดียวกัน ทาร์ตก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เพิ่มค่าพลังได้ ยิ่งเป็นโจมตีค่าพลังก็จะยิ่งสูงนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นบิสกิตนะ บิสกิตเนี่ยจะมีผลเกี่ยวกับค่าพลังของคุกกี้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราลองถอดออกไปเมื่อกี้ล้านสามใช่ไหมผมจะถอดให้ดู ถอดออกไปเนี่ยหายไปหลายแสนนะ <laughs> เออ ก็สำหรับบิสกิตนะครับ มันอยู่ที่ off หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น off เพิกเฉย off โจมตี รวมไปถึงเลเวลของบิสกิตก็จะมีผลเช่นเดียวกันนะครับ เลเวลสามสิบเนี่ยก็จะได้ปริมาณที่อ่ะเพิ่มพลังโจมตีได้มากกว่า เพิ่มพลังโดยรวมได้มากกว่านะครับ อันต่อมาทุกคนและหลายคนเนี่ยชอบมองข้ามนี่เลยครับ ความสัมพันธ์ต่างๆภายใน ไอ ดี นะ อันเนี้ยมันอยู่กับการที่เราเนี่ยไปเปิดตัวละครมาใช่ไหมดาวเยอะเราก็จะได้เอฟเฟกต์ตามนี้นะครับ เขาจะมีบอกว่า เอ้ย คุณจะได้ค่าอะไรเพิ่มเท่าไหร่ แค่เพิ่มนิดเดียวเนี่ยค่าพลังอัพขึ้นด้วยนะครับทุกคน มันเอาไปบวกกันโดยรวมแล้วก็ความสัมพันธ์ skin อันเนี้ยใครยังไม่เปิดอันไหนยังไม่ครบนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันผมรอทำทีเดียวก็จะได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นปัจจัยที่อยู่ในหน้าของคุกกี้นะ อ่ะ ต่อมาเราไปดูกันที่ส่วนของอาณาจักรกันบ้างดีกว่านะครับ อาณาจักรนี่มีหลายอย่างมาก ก็คืออันดับแรกสุดนะ จะเป็นเกี่ยวกับแลนด์มาร์คต่างๆภายในอาณาจักรนะ แลนด์มาร์คนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาจะมีการเพิ่ม buff ต่างๆ บางชิ้นก็จะมีการเพิ่มพลังชีวิตแบบนี้พลังป้องกันพลังโจมตีทุกอย่างในนี้นะครับ จะมีผลต่อค่าของพลังโดยรวมของคุกกี้นี่เห็นไหมก็อย่าลืมไปวางกันอันไหนที่มันสำคัญแล้วก็มีผลต่อการเล่นนะครับ วางไปเลยนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นวิหารนะครับ วิหารเนี่ยเขาจะมีการอัพโดยรวมอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ ถ้าเราอัพตามเลเวลปุ๊บเขาจะให้เปอร์เซ็นต์ตามนี้เลย ในช่วงแรกเนี่ยเลเวลอาจจะขึ้นไว แต่พอช่วงในท้ายทุกคนจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่ามันเข้าใกล้จุดตันเออพอเลเวลหนึ่งร้อยผมคิดว่านะพลังโดยรวมเนี่ยน่าจะตันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็เนี่ยขึ้นตามนี้เลยนะครับ ยิ่งเลเวลเยอะก็ยิ่งพลังโดยรวมมากขึ้นนะ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิลอ่ากิลเนี่ยจะมี buff เฉพาะของเขาเหมือนกัน ใครที่มีกิลและคุณลองกดออกกิลเนี่ยผมจะเจอปัญหาที่ถามกันในกลุ่มทำไมค่าพลังคุกกี้ลดครับ ไม่เจอสาเหตุเลย สาเหตุหลักก็คือคุณเนี่ยไปกดออกกิล <laughs> หรือคุณย้ายกิลนะครับ เพราะว่าแต่ละกิลเนี่ยจะมี buff ที่ไม่เท่ากันนะ เอฟเฟกต์ของกิลนะครับนี่ยิ่งเลเวลสูงเลเวลตันเขาก็จะมีการปรับเพิ่มให้ตามลำดับในนี้เลยนะครับ เห็นไหมอันนี้แล้วแต่กิลแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะใกล้เคียงกันของผมก็ถือว่าตันเกือบทุกอย่างแล้วนะกิลเกิลอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมนะครับ เลือกกิลดีๆ ใครหากิลอยู่ทักมาถามได้เผื่อมีที่ว่างอ่าต่อมามันก็จะมีในส่วนของอ่ากิจกรรมแต่ว่ากิจกรรมอันนี้มันเป็นในยุคเก่าที่บางคนเนี่ยเขาทำมาแล้วไอดีเนี่ยไม่ไม่น่าจะได้ทำไว้ ขอพูดเลยละกันคือมันเป็นพวกตระกูลดิสนีย์อะไรสมัยก่อนอะถ้ามันมีแบบคนที่เขาเปิดเอาไว้บางทีมันจะได้ buff โดยรวม หรือว่าการทำกิจกรรมในอดีตเปิดของในอดีตนะครับเขาจะมีให้แต่ว่าอันเนี้ยน้อยคนที่จะมีแบบเต็มมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ที่เหลือก็อยู่ที่การ up level ของสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในอาณาจักรของคุณนะครับอย่างพวกเนี้ยแลนด์มาร์คคุณก็ไป up level ยิ่งสูงมันก็ยิ่งได้ของหรือบางคนอะค่าพลังซื้อแลนด์มาร์คแล้วค่าพลังไม่ขึ้นใช่ไหมคุณอาจจะไม่ได้วางมันหรือเปล่าคุณต้องไปเช็คด้วยว่าเฮ้ยเราวางมันแล้วถูกไหมบางคนเอาไปเก็บไว้ในคลังเราไม่ได้ buff นะครับบอกก่อนเอามาวางให้ดีนะเมืองผมจะลกๆหน่อยแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าวะเดี๋ยวลืมอ่ะวิจัยทุกคนเกือบลืมวิจัยได้ไงวิจัยของคุกกี้ก็จะมีผลต่อ buff ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับตามสายเลยถ้าเราอัพเยอะเลเวลยิ่งเยอะค่าพลังโดยรวมก็จะมากขึ้นนะครับอ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนอะสำหรับค่าพลังและถ้า max สุดล่ะเท่าไหร่ max สุดในที่นี้เดี๋ยวผมเอาตัวที่ดาวตันของผมแล้วกันนะครับจะได้เป็นอ่าตัวอย่างอย่างพ่อดาร์กเนี่ยผมก็ถืออ่า ไม่สิเอาเอาตัวเอาตัวนี่ก็ได้อย่างหนังฟัตเตอร์เนี่ยหนึ่งล้านแปดผมก็ว่ามันก็สูงประมาณหนึ่งแล้วนะถ้าผมจะเพิ่มมากกว่านี้ผมต้องทำอะไรบ้างนะครับยาง stone มันตันไปแล้วค่าพลังเออพูดถึงพวกยาง stone candy อะไรพวกนี้ก็มีผลต่อค่าพลังเช่นเดียวกันนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าจะเพิ่มในที่เนี้ย ไม่เอาแบบแกะบิสกิตหรือว่าอะไรเพิ่มนะเราเราสมมติว่าเราทำตันจนหมดแล้วใช่ไหมถ้าจะเพิ่มมากกว่านี้ผมต้องไปอัพความสัมพันธ์ที่เหลือนะครับเนี่ยสมมุติว่าผมไปอัพเพิ่มค่าพลังก็น่าจะได้เพิ่มอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันแล้วเราจะลองแลก skin legend ของ mythic อันนี้ดีไหม ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับเออ แต่ลองดูนะทุกคนหนึ่งล้านแปดสามหนึ่งศูนย์ล้านแปดสามหนึ่งศูนย์นะครับเราจะทำให้ดูกันว่าเอ้ยมันได้หรือเปล่า ล้านแปดสามหนึ่งศูนย์ skin ของ ของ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  โอ้น่าจะยังไม่ได้เอาเป็นว่าเนี่ยถ้าผมแลกมาสักหนึ่งอันอ่ะมันน่าจะได้เพิ่มนะไม่รู้ว่าไหนมีในความสัมพันธ์บ้างนะครับอ่ะเรากดมั่วๆเลย เออพอกดปุ๊บถ้ามันเด้งหน้าความสัมพันธ์แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์อยู่พอเรากดมาปุ๊บอ่ะมันจะไปเพิ่มค่าพลังให้โดยรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคที่เราเอ้ยเราอยากจะเพิ่มมากกว่านี้ นอกจากแกะบิสกิตใส่ใหม่แล้วใส่ค่าที่มันดีขึ้นแล้วอ่ะมันมันแทบจะเพิ่มอะไรไม่ได้มากแล้วสำหรับคนที่มันตันนะครับอ่ะลองดูกันว่าจะได้ไหมนี่ไง ความสัมพันธ์เขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องเมื่อกี้เป็นหนึ่งล้านแปดสามหนึ่งศูนย์ใช่ไหมเดี๋ยวดูกันว่านางฟาทาเลเราจะเป็นเท่าไหร่เห็นไหมเพิ่มได้หลายพันเลยสามหนึ่งศูนย์เพิ่มมาอีก สามพันน่ะเออเกือบ สี่พัน ดังนั้นทุกอย่างมีผลต่อค่าพลังโดยรวมแบบนี้นะครับอย่าลืมนะมากดมาทำกันอะไรทำได้เราทำเลยเนอะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ